ครับกราบสวัสดีแฟนเพจ A Auto Racing ที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะผม วันนี้ครับส่งงาน Ford Everest อีกคันหนึ่งนะผม คันนี้จากคลิปที่แล้วที่พี่เต้รีวิวไปงบ สองแสน ได้ชุดปั๊มเบรกอะไรบ้างนะผม เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะ เข้ามาใกล้ๆครับ ตัวนี้ ได้เป็นปั๊มเบรก ยี่สิบ แซด นะผม สีเขียวเลมอนนะ อ่า แล้วก็จานด้านหน้า สี่ร้อยห้า มิลนะผมสวยๆแบบนี้นะ อยู่คู่กับล้อไปแบบนี้แล้วจะดูเด่นสง่าขนาดนี้ไป เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะผม ตัวนี้เป็นหน้า หก pot หลัง สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะผม ต่อมานะผมด้านหลังเป็นจานขยาย สามร้อยแปดสิบ มิลนะผมตัว หลัง สี่ pot และพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะผม ตัวนี้นุ่มๆหนึบๆนะ สีสวยๆ กลับสีเขียวเลมอนงบ สองแสน นะผม ถามว่า ยี่สิบ แซด ดีกว่า สิบแปด แซด สิบเก้า แซด ยังไงนะผม พวกนี้ระยะเบรกสั้นกว่า ปั๊มใหญ่กว่า เบรกหนึบกว่าแน่นอน มันต้องดีกว่าอยู่แล้ว ขึ้นชื่อว่าตัวท็อปสุดนะผม ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะ ใครสนใจเข้ามาลองได้ที่ร้าน ต่อมานะผม คันนี้เสริมความหล่ออีกอย่างหนึ่งด้วยแผ่น underguard นะผม แผ่น underguard คืออะไร เดี๋ยวเรามาก้มดูตรงนี้ดีกว่า แผ่น underguard คือแผ่นที่ไว้กันหิน กันเศษเนิน กันเศษอะไรต่างๆ ที่กระเด็นเข้าเครื่องเราได้นะผม เป็นสีแดงตรงรุ่นนะผมเขียนคำว่า Next Gen ไว้นะผม ตรงรุ่น Ford Everest Next Gen เลยนะผม ก็สวยๆประมาณนี้ครับสำหรับรถงบ สองแสน ทำ ปั๊มเบรกทำเบรกนะผม พร้อมกับแผ่น underguard ตรงรุ่นไปสีแดงนะผม เรามีหลายสีให้เลือกนะผม ไม่ว่าจะปั๊มเบรกแผ่น underguard ร้านเรามีบริการล้อท่อโหลดและยกครับผม สนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ผมขึ้นอยู่ให้นี่ได้เลยนะผม ก็วันนี้ เล็กๆน้อยๆก่อนนะผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ